ก็ดีอะครับอืมถือว่าคุ้มเลยละ น้ำก็ดีแล้วก็ไม่ <laughs> ค่าไฟก็ไม่ต้องเสีย <laughs> คุ้มค่ามากๆเลยละเพราะใช้ <laughs> ได้ทั้งปี คือผมชื่อนายเนตรพัชนะอยู่บ้านเลขที่ห้าเก้าหมู่เจ็ดตำบลหนองขุยอำเภอชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์อยู่หมู่บ้านดงเสือเหลือง ก็ตกตกร้อยไร่ครับ ก็ก็มีทางไอ้เจ้าหน้าที่ในนั้นเขาแนะนำด้วยไงครับอืมแต่ปกติผมก็เคยเป็นลูกค้าอยู่แล้วด้วยเลยครับแล้วก็เห็นไปติดป้ายบอกว่าไอ้มีการให้มีสินเชื่อทำไอ้พลังงานแสงอาทิตย์เข้าไปปรึกษาครับ ก็ไม่นานนะครับอืมก็มาไปก็ก็ติดต่อเขาก็ติดต่อทางร้านพลังงานแสงอาทิตย์ได้เลยครับ ก็ปรึกษาเขาเขาที่เขาเคยติดติดกันก็มีมาหลายเจ้าแล้วเหมือนกันครับที่จริงๆคือผมจะทำเน้นในทำในแปลงนี้มากพอหมดนานี้แล้วนี้ผมก็เตรียมลงทำไอ้ พวกข้าวโพดพวกผักในในแปลงนาแล้วก็ได้บ่อนี่ครับอาศัยตุนลงสระแล้วก็นั่นเนี่ยก็เอาไปใช้ได้ตลอด ก็มีใช้ใช้ สเมิร์ฟแล้วก็ไปปั๊มใช้เครื่องเกษตรดึงนะครับก็คือทำการเกษตรในช่วงข้าวโพดแล้งมาแล้วมั่งครับ ก็ดีอะครับถือว่าคุ้มเลยละนะก็ถือว่าโอเคมากเลยละ <laughs> เนี่ยโอ้โหอย่างนี้ถือว่า <laughs> สบายใจมาก ค่าไฟก็ไม่ต้องเสีย <laughs> คุ้มค่ามากๆเลยละเพราะใช้ <laughs> ได้ทั้งปี ช่วยได้เยอะเลยนะเนี่ยช่วงพอที่มาติดตั้งหลังโอ้โหไอ้จะตายแหล่ไม่ตายแหล่เลยเป็นข่าว ก็อยากจะเชิญชวนเกษตรกรที่ทำการเกษตรทุกๆท่านนะครับที่สนใจอยากจะได้พลังงานแสงอาทิตย์ติดไม่ว่าจะเจาะแล้วหรือยังไม่มีบ่อก็คือจะไป ไปปรึกษาสินเชื่อก็ศักดิ์สยามได้เลยครับ ถือว่าคุ้มค่ามากๆเลยครับไม่ต้องเสียค่าไฟนะครับโอ้น้ำก็ออกดีด้วยถือว่าประหยัดไปกันหลายเท่าเลยครับ